ครับมา เอาอันไหน อันนี้มาพ่อจะจุด พ่อจะจุดให้โชค จะจุดให้โชค มา ตัวใดวะ โชคเนาะ เดี๋ยวจุดให้ดูเดี๋ยวจุดให้ดูครับ เฮ้ยถืออยู่บ่ปะอ่ะถืออยู่บ่ ถืออยู่บ่ ถือโอ้ตัวนี้ถือเว้ย